เสร็จเป็นที่เรียบร้อย โอ้ เอาละพี่น้อง ไป สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้สิพาพี่พาน้องมาเฮ็ดอ่อมม้ามครับ นี่ อ่อมม้าม เอาแบบง่ายๆ เลย อ่อมม้ามเลย ตอนใหญ่ๆ โคโลขี้เหร่โลดเนาะ อ่อมม้ามสู่กินมื้อนี้ มื้อนี้สิอ่อมม้ามสู่พี่สู่น้องกิน เอาลงไปเลย ขั่วพี่น้อง ขั่วหน่อย ใส่ลูกโดดลงไปโลด ลูกโดดใส่หลายๆ มันเผ็ดๆ ยังบ่เฮ็ดยากพี่น้อง แนวกินบ้านเฮายังบ่เฮ็ดยาก เฮ็ดได้ง่าย ได้ง่ายเลย กินบ้านเฮา ใส่ลงไปหอม ใส่ลงไป ขั่วแห้งๆ พี่น้องครับ ขั่วมันแห้งๆ หยอดน้ำปลาร้าลงไป นัวๆ เลยตัวนี้ ตัวนี้ขาดบ่ได้นี่ เกลืออีกหน่อย อย่าใส่หลายนี่เค็ม บ่ต้องใส่หลายพี่น้อง มันจะเค็ม โดดใส่ลงไป เฮ็ดได้ง่ายพี่น้อง เฮ็ดกิน กินเอาเอง กินบ้านเฮา เฮ้ย มันจะแซ่บของบ่บาด มึงดู มื้อนี้สิอ่อมใส่ผักชีนะครับ อ่อมใส่ผักชี อ่อมใส่ผักชี กับต้นหอม ผักหอมบัวบ้านเฮาเนี่ย ผักต้องใส่หลายๆ มันจั่งสิคัก ก็แซ่บ เหล้าลงไปเลยผัก หอมครับพี่น้องเอ้ย หอมห่วยๆ เมนูนี่แซ่บอยู่ฟ้าจนเทวดาลงมากินนำผู้เจ้า บ่ต้องเฮ็ดหลาย บ่ต้องเฮ็ดง่าย บ่ต้องเฮ็ดยากพี่น้อง เฮ็ดได้ง่าย ต้องกินบ้านเฮา ใส่น้ำหน่อย พออุจุนะ พออุจุ ใส่น้ำ ชิมหน่อยพี่น้อง นัวบ่ แซ่บครับพี่น้องเอ้ย ใส่น้ำปลาหน่อย พอมันนัวๆ ผักอีตู่ลงไป นี่เนาะ บ่ต้องเฮ็ดยาก มากินบ้านเฮานี่ นี่ แซ่บอยู่ฟ้าจนเทวดาลงมากินนำ เมนูนี่ เนาะ มื้อนี้แซ่บบ่ เนาะ อ่อมม้ามใส่ผักชี เสร็จเป็นที่เรียบร้อย โอ้ เอาละพี่น้อง ไปกินกันครับ